เปิดเคล็ดไม่ลับการเลี้ยงลูกจากคุณแม่ซุปตาหน้าเด็กเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ
เวลาเจนดุแบบที่สุดเลยนะแพท
ยังไงยังไง
เงียบ
น่ากลัว
โนล่าเดินร้องไห้เข้ามาเลยอะแล้วกราบเท้าเลยอะ
เห็นไหม แต่เหตุผลอย่างหนึ่งที่เจนี่จะต้องพาลูกเข้านอนหรือว่าลูกเนี่ยจะต้องเข้านอน กับแม่
ค่ะ
มีอีกเหตุผลหนึ่ง
อืม
เหตุผลนั้นคืออะไรครับ
คืออะไรอะ
เหตุผลจะต้องจับตัวคุณแม่แล้วนะเอาแล้วฉันเนี่ยนี่ไง
โอ้ โอ้โห
แม่
ไม่คือเจนจะบอกว่าช่วงที่โนล่าเกิดมาเจนแบบห่วงลูกมากค่ะ
อืม โอเค
แล้วเจนก็รู้สึกว่าแบบ แม่ก็เหนื่อยนะเจ็บแผลก็เจ็บแบบเจนใช้แบบทุกพละกำลังของเจนอะ
ใช่
อุ้มเขาโดยที่เจนแบบเจ็บแผลอยู่งั้นอะแต่เชื่อไหมว่าแบบเหมือนความเป็นแม่เราไม่เจ็บเราไม่รู้สึกอะไรเลยแค่เราแบบเห็นหน้าเขาแล้วเราได้ให้แบบนมเราทานอะเจนให้นมจนถึง3
อือฮึ
ขวบ
โอ้เหรอ
จนโนล่าติด ก่อนนอนทุกคืนต้องจับนมแม่เคยบอกแล้วโนล่าลองจับนม daddy สิลูก
เออเนี่ยเห็นไหม
เออ
มันแข็งมากเลยมามี
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus